เสียงตัดหญ้าอีกล่ะ ที่แม่นบ่อยู่ซื่อๆ โอ้ย ลูกเพิ่นก็บ่ขังไว้ สิพ้องูอีกบ่น้อมื้อนี้ แล่นหยอกกัน ตัดหญ้า บ่ขังหมา บางเทื่องูนี่ได้ยินเสียงรถเสียงหยังก็แล่นหลบรถเนาะ หมาก็เห็น จะได้เนาะพ่อใหญ่ อย่ามาตัดหญ้าแม่เฒ่าหมดเด้อ คันว่าหมู่บ้านยามแลงก็ตัดหนีหมดแล้วนี่ ย้านงูหลาย โซนทางพุ้นก็ตัด ย้านงูตอดหมา โกโก้โซดา อย่าดื้อเด้ลูก อย่าแล่นหน้าแล่นหลังหลาย เห็นหยังอีกแล้วน่ะ ฮะ กินมะม่วงสุก โอ้ย มักหลายมะม่วงสุกนี่ มักหลาย ห้ามดื้อ อยู่เฉยๆ โอ้ย มะม่วงหล่น สองสามหน่วยเลย ถ้าได้เก็บเลย ยักษ์ ใกล้สิวายหมดแล้ว เหลือบ่กี่หน่วย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ บรรยากาศเช้านี้มีแดดค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็มีลมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมะม่วงโลน โอ้ สุกแล้ว สุกงามเลย แต่ว่าหน่วยนี้นี่ โอ้ย แม่บ่ทันได้เบิ่งเลย อีหยัง คาบไปแล้วแหมโกโก้ อีหยังเนี่ย หน่วยบักอย่างใหญ่เลยเด้อนี่แหม สิเอาไปไส นั่งลง สิเอาไปไส สิกินติ ฮะ สิกินติ โอ้ย ทุกคนเบิ่ง เกินไปอีหลีเลยโกโก้นี่ กับบักม่วงนี่ มักกินพร้อมวนแม่อยู่นี่ล่ะ เอา <laughs> วางไว้ลูก วางไว้ มันหน่วยใหญ่ บ่เมื่อยติ เออ เมื่อยปาก โอ้ มันเป็นแมงดอกค่ะทุกคน <laughs> ให้โกโก้กินไป มักกินมะม่วงสุกเลยนี่ โกโก้นี่ <laughs> โซดาบ่ปานใด แต่ว่าโกโก้นี่ ถ้ามะม่วงหล่นตุ๊บเนาะ เอาเลยล่ะ โอ้ย พ่อเพิ่นก็ตัดอยู่พุ้น มีแดดอยู่ค่ะ บรรยากาศเช้านี้ แต่ว่าก็ลมสวยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ขำโกโก้อย่างคักเลย ยายเพ็ญกำลังสิจับเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> คาบปุ๊บเลย หน่วยหนึ่ง มื้อนี้แมงบ่ บ่แมงค่ะ แต่ว่าหน่วยบ่งามซื่อๆเนาะค่ะเนาะ มันเริ่มวายแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกจักหน่อยก็สิบ่มีมะม่วงกินแล้ว เริ่มวายละ สามฤดูก็คือกันเนาะค่ะเนาะ พู้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆหล่นทิ้งแบบนี้แหละค่ะ ร่วงลงมามันเป็นแมงเนาะ เป็นแมง ก็กินบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้ห่อ บ่ได้ห่อถุง บ่ได้อันนี้นะคะทุกคนค่ะ ปล่อยแบบธรรมชาติเนาะ เบิ่งปีหน้าก่อน ปีหน้าสิเริ่มห่อ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เบิ่งนี่ใหญ่แฮงเลยนี่ ร่วงบ่ ลมสวยๆเลย มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคนค่ะ แดดจ้าเลย โอ้ย สวนกล้วยไม้ โชว์โดนแฮง บ่โรยราเลย งามคักเลย ขาวม่วง นี่ก็ขาวม่วงเนาะค่ะเนาะ เป็นแต่โดนๆล่ะ บ่โรยราเลย นี่ก็สีม่วง ออกช่อใหม่ สีขาว ขาวก็งาม ขาวจะเป็นกับมักคือกัน ทางพี้ก็เริ่มจะออกดอกอีกแล้วค่ะเนาะ เริ่มออกดอกแล้ว สีม่วง อันนี้นี่โชว์โดนแฮง ตั้งแต่นั้นโดนละ ออกดอกโดนแล้วนี่ก็บ่โรยรา โดนคักเลย ตัดใหญ่เลย ตัดใหญ่เลย โอ้ มดแดงกัด มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นย้านงู เห็นงูหมู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะ ที่นี่หญ้าก็เริ่มยาว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเรื่อยนะคะทุกคนค่ะ มันหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ยาวไว หน้าฝนเนี่ยงูมันก็สิหลายค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยบ่อยากให้หญ้ายาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าท่อนล่างนี่ก็สิจ่งไว้ให้แม่คือเก่าล่ะค่ะนี่ โซดาคือไปนอนอยู่คักแท้เนาะ โกโก้ เฝ้าคักเลยติ มานอนเฝ้าพ่อคักเลยติ ฮะ เฝ้าคักเลยแม่นบ่ โกโก้ หน่วยบ่แม่นน้อยๆ คาบเบิ่งประโลดเว้ย <laughs> อ่ะ กี่มีแดด ตอนนี้บดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่แดดบดๆเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อค่ะทุกคนค่ะ มื้อเช้านี่ก็ออกไปสวนพุ่นเอารถคูโบต้า ไปตัดอยู่สวนเนาะค่ะเนาะ ไปพึ่งมา พอกลับมาแล้วก็ตัดนี่ต่อ ก็ไปพึ่งแต่เช้าๆเลยค่ะ เรากินกาแฟแล้วเราก็ออกไปเนาะค่ะเนาะ มันแฮงค่ะทุกคนค่ะ มันแฮง ยายเพ็ญน่ะบ่อยากให้ลาวเฮ็ดปานใดดอก ว่าลาวเฒ่าเนาะ อายุหลายแล้วค่ะ ก็อยากให้อยู่ซื่อๆ บ่อยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปานใดน่ะค่ะ แต่ว่าก็ห้ามบ่ได้ ตัดใหญ่เลย หญ้าจะได้ยังยาวไวกะดอกกะเดี้ย ทุเรียนสองต้นเบิ่งสิรอดบ่ค่ะทุกคน <laughs> สิรอดบ่ แต่ว่าต้นนี้นี่ซื่นดีอยู่ค่ะนี่ ต้นอยู่ใกล้ๆเรานี่ ต้นอยู่นานๆ แต่ว่าต้นฝั่งทางพุ้นน่ะ ใบเป็นสีร่วงๆหายแน่ ใบเป็นสีร่วงๆหาย แต่เบิ่งมันสิรอดบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่สวนพุ้นน่ะ ฮู้ว่าตายแล้วล่ะค่ะ ต้นนี้ซื่นดีเนาะค่ะเนาะ ซื่นดีค่ะทุกคนค่ะ เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญมาทักมาทายเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านยายเพ็ญ แดดแฮงค่ะ เช้านี้ ฝรั่งคนขยันเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ เมกาที่ยายเพ็ญว่ามันเป็นดอกแล้ว ทุกคน แมงกินค่ะ แมงกินดอกหมดละค่ะ แล้วบ่ทันได้เป็นหน่วยซ้ำ แมงกินล่ะ มีลมมา ทำงานหนักเลยเช้านี้ ไปสองหม่องเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่สวนยายเพ็ญน่ะบ่ได้ออกไปนำลาวดอกค่ะ ลูกเพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่จังซี่ล่ะ บ่ไปไส ว่าแต่ลาวเฮ็ดหยังกะซ่างค่ะทุกคนค่ะ สองสาวนี่เขาจะอยู่ใกล้ๆ เขาบ่ไปไสดอกค่ะนี่ กินหยังโซดา ฮะ กินหยัง โกโก้ พากันเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูก ฮะ มันมีมดเด้อยู่นี่ มดแดงเด้อยู่แถวนี่ มดกัดบ่ ฮะ มดกัดบ่ พู้น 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 มดเลยลูก ลุก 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 มด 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 ลุกขึ้น หญ้ายาวแฮง แล้วสิได้บอกแม่ยายเพ็ญแหละว่ามันยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญบ่ได้มาหลายมื้อละ บ่ฮู้ว่าหญ้ายาวเด้นี่ สิได้บอกแม่มาตัดหญ้าแหละค่ะทุกคนค่ะนี่ ยาวแล้ว พอตัดแล้ว มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะทุกคนค่ะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ โกโก้ ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้น มด มด มด